โอ้โหตัดสินใจวิ่งโล่งๆแบบนี้ไทยเป็นเอ็กโคสิตครับผมยิงมานะสิทธิ์น็อกธนดลได้ครับจังหวะจะบูเข้ามาแล้วดักแมนซ้ำให้แล้วฟอลโล่ต่อฟอลโล่ลงมา
เอา โอ๊ยเรียบร้อย เฮ้ย เฮ้ย ว่าหายนะ
เอาหูระเบิด Jacob ทำงานแล้วครับ
เฮ้ย และได้เวลาเข้าสู่เกมนะครับ เห็นแล้วแอบตกใจนิดนึงมันขึ้นคำว่า TAEGO มาไม่ใช่อะไรโลโก้รายการนะครับผม
แม่
เข้าสู่มิลาม่าแล้วนะครับจากด้านซ้ายบนไปขวาล่างกันบ้างครับ
ต้องเลย
ก็ วิ่งผ่านมามีแซนมาตินนะที่โดนตัดผ่าน ลาบริต้านะครับแล้วก็ไปจบที่พาโทพาไรโซครับ
ใช่ครับ ชูไมซาร่านี่ก็จะไกลหน่อยนะครับวอลเลเดมานี่ลำบากจัดนะฮะถ้าจะไปฟาร์มนี่ก็ต้องลงเอารถนะครับผม
ใช่ครับก็
โหแล้วดูด้านบนโอเอซิส
2ทีม
เอาแล้วปะทะกันแน่นอนนะครับทางด้านของ Angel Peter กับทางด้านของ NG
นะครับผมก็เดี๋ยวได้ดูกันเลยครับว่าจะซัดกันหนักขนาดไหนส่วนที่อื่นเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากัน
นี่ครับ MITH ก็ ลงที่ Los Leones นะครับผมส่วน
โอ้เจ็บไปเหมือนกันนี่คือยิงจากข้างรถนะ อ่ะผ่านไปคนละทางครับไม่เป็นไรเซนคุรอฟก็โอเคเขาผ่านไปแล้วเฮ้ยหรือว่าจะไปหากัน ตรงนี้ครับหากันแน่ๆครับทิมก็มาปุ๊บสเมลทิมพื้นไปก่อนเลยคนแรกอีกด้านหนึ่งเพชรเด็กเองก็ทิมเหมือนกันนะโดนอาเข้าหัวไปเข้าหัวแล้วเข้าหัวต่อครับเจเคนได้มาเป็นทางเจ็กซี่ครับผมรวมเสร็จแล้วตรงนี้รูดกันไปสวนกันไปอีก2ซาเปาขอเดินซ้ำเลยซิมอยครับสวนกันไปได้เดินขึ้นมาต่อไม้ต่อไม้ซาเปาโดนเก็บออกจากเกมไปแบบว่องไวครับและเอ๊ะกระสุนสไนจากไหนมาไกลๆกระสุน
กระสุนปริศนาครับผมแม่ตัดผ่า แม่ความเร็วลมทะลุหน้าต่างมาโดนน็อกดาวน์ไปเลยนะครับแต่ตรงนี้ครับเจกุลอฟโดนระเบิดน็อกดาวน์ไปโอทูสเกิร์ตมุมไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าเออร์ซ่าพาลุยครับซ้ำหน้าของเวอร์ชวลจากเกมนะครับแล้วโอทูสเกิร์ตต้องลงเนินต่ำไปก่อนนะครับ
เฮ้ย
ระเบิดมามีโอยูอีกไฟหนึ่งครับคิวคอนเฟิร์มกับโนวัน
เอาละสิโนวันดันเข้ามาช่วยเพื่อนไม่ทันนะเพื่อนโดนสามออกไปก่อนแต่ว่าจะเอาต่อครับเอ้ยหัสวัตยิงเข้ามาด้วยเอ็กปอนน็อกแบบนี้เมียวยูบอกว่าขอบคุณนะเดี๋ยวเราเข้าไปเอาคิวเอง
มีโอยูเข้าเลยไหมแต่ว่าซีเกาวันอยู่ไกลเหลือเกินนะเจกุลอฟโดนซ้ำไปจากลิลลี่ก่อนแล้วครับเอาเลยครับลัมบาวูตรงนี้น็อกดาวน์อยู่2รอตารอใจแต่ว่าตัดสินใจยังไงดีครับเช็คไปทีละห้องก่อนครับ เปิดประตูปาละเอ้าหูยดับใกล้ไปก่อนดับใกล้แล้วไฟไล่ชั้น2ไป
ไอ
นี่ครับพยายามจะทำให้ฝั่งของคิวคอนเฟิร์มนะครับปั่นป่วนไม่กล้า reset กันขึ้นมาแต่เขาชุบกันอยู่นะ
อ่ะอีกชมพูผ่านไปแล้วครับเอรีนาบอกว่าใครปาระเบิดกันก็ปาไปนะตัวเองจะเข้าวงตรงนี้ยังเคลียร์กันไม่จบเมียวยู หลังจากหย่อนระเบิดไปแล้วก็ล็อกประตูค้างเอาไว้เลยฮิคอนเฟิร์มนี้ก็บอกว่าล็อกไปเลยเราก็จะล็อกเหมือนกันเพื่อที่จะชุบ
ยังไงครับ เออร์ซ่าครับ ป่าแฟชชิ่งบันไดไปครับไม่ให้เข้ามาง่ายๆครับ แล้วยิงมาเอ็กปอเนี่ยหรือว่าปอเนี่ยลุกขึ้นมาแล้วครับกลายเป็น3-3 เท่ากันเลยครับทีมโนวันกับคิวคอนเฟิร์ม
อ่ะไม่ใครก็ใครละตรงนี้แต่คิวคอนเฟิร์มมาเดือดนะวันนี้แฟบไปเคาะได้มาเป็น KM99 ร่วงลงไปและทางฮาไคซ้ำออกจากเกมไปเลยทันทีครับ
กลายเป็นว่าตอนนี้เอียน่าเหลืออินไซด์คนเดียวนะครับ ลำบากเลยครับเอียรีน่าแล้วพอโอ้โหกลางอากาศ
โอ้โหกาอากาศไหม สักเม็ด สักเม็ด
โอ
นี่ไง โอ้หัดสวัสด
้
ไม่ใช่อะไรนะและเม็ดสุดท้ายเข้าหัวโชว์ด้วยครับผม
เรียบร้อยเลยเอียน่าจบ12นะครับ เอาแล้วผ่านมาตรงนี้ครับแดนพาโบครับสเปรย์ตามรถนะครับส่งไอ้คูเซียน็อกดาวน์ไปแล้ววงอัปเดตมาก็ที่เดิมเลยนะครับฉีกขวาออกไปนิดนึงเดี๋ยวดูครับเลสซีสปอร์ตได้แต้ม kill มานะครับจากทางของแอตแทกออราวเหลืออยู่2คนครับเจไดกับโอทูสเกิร์ต
ได้แล้วนะ <laughs> ได้แล้วนะครับผมสำหรับคะแนนนะ เอาล่ะ ได้เวลาวนไปสำหรับ Attack All Round ดูเหมือนว่าแถวๆนี้เนี่ยจะขับรถลำบากยากเย็นเหลือเกิน เจอทีมนู้นทีทีมนี้ที และตอนนี้ก็มาเจอกับ New House New House อยู่ด้านหน้าครับ ไปหาเลยดีไหมหรือว่าจะขอชะลอชะลอก่อน เฮ้ย เอาเลยเหรอ เอาเลยแหละแบบนี้ทีมมาแบบนี้โป้งเต็มเต็มมาเจไดอะขับรถชนคนนะ
เอาแน่โอ้โห
ไม่ผิดกฎหมายตรงนี้ ยิงซ้ำเลยทันทีครับ
ดูครับยังไงเจไดเพื่อนโนสเกิร์ตน็อกอยู่ซ้ายมือนะแต่ว่าตัวเองก็ต้องเล่นก่อนแหละครับเพราะว่าศัตรูอยู่ด้านหน้าแล้วระเบิดเข้าไหมโอ้โหติดอยู่นิดเดียวครับแล้วเจไดเจ็บหนักต้องปั๊มยาก่อนแล้วพยายามปา
โอ้โห
smoke ไปปิดบังวิสัยทัศน์แล้วลองเคเดินแรงมาเอาดูสเกิร์ตไปโดนนูลินครับบนเขาด้านหลัง steal kill ไปแล้วลองเคพยายามจะเล่นอยู่ด้านหน้าเจไดอ้อมไปอีกด้านหนึ่งครับแล้วไฟไล่ด้วยครับแบบนี้ลำบากเลยครับเจได
วิ่งออใหม่ทีครับเซตเอา AW มาจากไหนไม่แน่ใจไปยิงซีกาวันครับตรงนี้ Attack All Round โดนเก็บออกจากเกมไปอันดับที่ 11 นะไม่รอดจนได้ครับแต่ว่าก็มีคนเคาะมาเยอะเหลือเกิน GE ครับบอกว่าเฮ้ยเก็บหมดแล้วเหรอเราขอแจมต่อเลยแล้วกัน
นี่ไง เราขอเทคนะฮะแต่ว่าตรงนี้ยังไงเอาเปิดมุมเปิดนูรินมุมเปิดนูรินนะฮะแต่ว่านูรินไม่ได้เห็นไงช็อตนี้คานเข้ามาหลบก่อนนะเฮาอันน่าจะชุบได้ครับแหมเก็บ3ไปเลยนะฮะโอ้โหแล้วตัดภาพมาที่
โอ้ยเกือบ อุ้ย
MIDS ครับผมด้านหน้าเป็น NGE ครับโอ้โหแบ่งกันแค่2-2นะครับตอนนี้ครับ MIDS
โอ้โห และตอนนี้ไม่ใช่อะไรอ่ะก็เริ่มได้คะแนนอันดับกันมาครับ ONC ครับขึ้นมาเป็นอันดับ 2 อีกครั้งอ่ะไม่รู้ว่าจะแซงทางคิวคอนเฟิร์มกลับไปอันดับ 1 ไหมนะ วันคอลครับน่าสนใจเหมือนกันนะ
มาครับ แฟบครับเห็นแล้วนะด้านหน้าเฮาอันครับผมอยู่หลังบ้านเล็กๆนะครับแต่ไม่ได้เปิดมุมมาครับส่วนฮาไคได้ยินเสียงครับ MiTH มาประชิดแล้ว2คนครับ
เอาไงดี แวบไปแวบมาครับด้านในไม่โผล่มาทีหาใครปิดประตูซะเลยไปดูด้านอื่นแทนตอนนี้พยายามส่องไปทางเมดอินไทยแลนด์ด้านหนึ่งครับฮัสวัตไปยิงได้ซิมอยครับ
เอาหูเป็นการ headshot ด้วยนะครับระยะไกลเลยแต่ว่ามุมมันปิดนะครับด้านหน้าหัสวัตเลยยังซ้ำไม่ได้ครับ โอ้โหแล้ว regroup เลยไหมครับ นี่ฮะธนดลต้องหามุมสูงก่อน <laughs> อยากได้เหลือเกินนะแม่ยิงน็อกเยอะเหลือเกินนะฮะเมื่อกี้แล้วนูรินบอกอยากได้
ใช่ฮะ <laughs>
kill นะฮะตรงนี้ขึ้นมาสแปมเข้าไปก่อนนะครับคอรี่เดินมาชิด รั้วแล้วครับบอกใครยิงเมื่อกี้ได้ยินเสียงอยู่
โอ้ เฮ้ยแล้วมุมนี้ นัดแรกไม่เป็นไรนัดต่อไปไม่ได้ยิงเพราะว่าเขาหายไปแล้วครับมาดูมุมหัสวัตกันบ้างเห็นนุรินทร์ครับ แวบซ้ายแวบขวาครับแล้วถอยกลับไปคือได้คิวแล้วนะเป็นจังหวะพอดีนะครับ
ส่วนทีไฟเองก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรครับยัง hold position ของตัวเองเอาไว้ได้แข็งแกร่งนะครับ พยายามจะยิงแจมอยู่ครับ อุ้ยแล้วโชชาเวฟ
เอา
ต้องตีแหละครับขอบวงของเดเทสนะเดินนำมาก่อนเลยแล้วแฟบไปน็อกลองเคได้ครับจากนิวเฮาส์สปอร์ตแล้วแดนพาโบซิลคิวไปแล้วจิกมาโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย หัว
AUG ครับ OP จัดๆตรงนี้ไปน็อกเซตได้แล้วเดินมาปิดคิวก่อนครับโจชเวฟได้มาครับแล้วแต่นูริน4 kill นะ เอาแล้ว
และระเบิดโดนไปนี่ไง double nade ครับด้านบนยังบีล่วงทันทีเหลือคอรี่ข้างในบ้านเอาละสิโดนโถมแบบนี้รับยากจัด7 kill ของเขาอะจะโดนสยบไปเพียงแต่เท่านี้หรือเปล่าแปะ smoke บังเอาไว้ครับแล้วถอยกลับเข้าห้อง
เปิดประตูล่อไปที
อันแน่
คอรี่คนเดียวคอรี่คนเดียวเดินมาจุ่มใน smoke กันอยู่แล้ว Jacob โดนน็อกไปแล้วแต่ว่าคอรี่เข้ามาเป็นทางด้านของโจชเวฟปิดงานไปให้ครับส่งจีเนียสทางด้านของอีสปอร์ตเนี่ยจบอันดับ8เลยนะครับ
เฮ้ย เอา เอาละสิหายไปอีกหนึ่งทีมครับแล้ววงตอนนี้บีบเข้ามาให้เวลา50 วินาทีสำหรับวงเฟส 5 พื้นที่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะได้รู้กันต่อแล้วนะครับว่าใครจะต้องขยับต่ออีกเพราะว่าเฟส 5 ไม่น่าจะมีใครชนแล้วแหละ
อุ้ยแล้ว
เฮ้ยหรือจะมา
ดึงมาแล้วนะฮะ Jacob ลุกขึ้นมาครับ MiTH 4 คนแล้ว smoke มาปิดเอาไว้อยู่ครับวานงีอยู่ในโกดังแต่ว่าแฟบแค่มาเล่นคนเดียวเลยนะ เอาพื้นที่ก่อนนะครับ
เอาล่ะ พื้นที่นี้จะมีคนมาหรือเปล่าประเด็นอยู่ตรงนั้นครับ Jacob เองก็ขึ้นมาไล่ที่ได้สำเร็จครับเพื่อนมาแล้วเรียบร้อยนะครับหลังจากที่ดูพื้นที่เอาไว้ให้และด้านหลังเนี่ยเมดิไทยแลนด์อยากจะเอาก็เลยปล่อยให้เขาไปเพราะเราเอาพื้นที่ที่กลางวงมากกว่าครับ
เฮาอันโนตัดสินใจวิ่งโล่งๆแบบนี้ใครเป็นเอ็กโคสิตครับผมยิงมานัดสุดท้ายครับปิดไปเลยนะครับนิวเฮาส์สปอร์ตจบอันดับ5ครับ
เอา โอ้ยเรียบร้อย นี่นะครับก็ไม่ลำบากแล้วนะตอนนี้นะครับไปนั่งอยู่ด้านนอกเกมเรียบร้อยเหลือกันอยู่4ทีมสุดท้ายครบ4กันเลยไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะไปชนกันก่อนสำหรับตอนนี้เนี่ยทุกทีมมีพื้นที่ครับ นี่คือเหนือใต้ออกตกเลยนะ
อย่างกันคนละมุมเลย
แยกกันเลยใช่ครับ
เอาหูแล้วดีนแกให้2นัด
เอ้า
เข้าหัว headshot ฮาไคน็อกดาวน์ไปแต่ว่ามุมมันปิดซ้ำไม่ได้นะครับเสียดายเหมือนกันครับดีน
ใช่ครับ และถ้าจะขึ้นรถทิ่มก็ไปเลยเนี่ย ก็กระไรอยู่ ค่อยๆวิ่งแล้วกัน ดีนครับ มาแล้วฮะ
ต้องดีนอย่างเงี้ยนะ
ตัวอีเยอะ
แหมเหนื่อยนะเหมือนกันนะบางทีนะครับผมดูครับแหมแดนพาโบครับยิงเคาะใส่
ครับ
MITH ด้านหน้าครับ
น่าจะขอรออยู่ด้านบน รอบนี้นี่เรสซีมายาวนะ หลังจากที่ผมบอกไปว่าคะแนนไม่ค่อยมาเหมือนกันนะช่วงนี้ แล้วบนนี้ยังไง 3 คนเลยครับ กับหลังคาสงสัยในบ้านมันร้อนนะครับ
<laughs>
ช่วงนี้เนี่ยก็รักษาตัวเองกันให้ดีด้วยครับ อยู่ในบ้านนี่อาจจะเป็นฮีทตกได้ถ้าไม่เปิดแอร์
ครับผม แล้วอยู่นอกบ้านเหรอฮะ
โดนแดดจัดๆเนี่ยเป็นก่อนเพื่อนเลยครับผม โอ้โห
<laughs> อะไรครับเนี่ยเนื้อดูฮะโอ้ยธนดล วัดกันอยู่กับ Jacob นะครับ เอาแล้วก็รอแค่เวลาวงบีบ โอ้ย เอาละสิบ้านของ
เอ้า
NGE ยังพอที่จะเล่นได้แต่มุมมันก็ค่อนข้างที่จะแคบลงแล้วครับ ส่วน MITH นี่ต้องยึดพื้นที่ให้ดีนะเพราะว่าถ้าทีไฟแกมาแบบเลือกเล่นในโซนของ
น่าสนใจ
เขาเรียกว่าอะไรอะ
ข้างล่างเหรอ
เพิงไม้นะ ข้างล่างอะเอาง่ายๆนะครับก็มีโอกาส
<laughs> รอดูแล้วกันครับว่าเขาจะตัดสินใจตรงไหนนะ ส่วนเรสซีเนี่ยต้องขยับครับ มาแล้วครับ นี่ไง มาเล่นด้านล่างจริงด้วยครับผม มาแล้ว1โรเซต JR
นี่ครับมาเล่นกองฟางนะครับด้านล่างครับ
ส่องเช็คดูอยู่ครับ Jacob เองก็มองเอาไว้เรื่อยๆ แต่ว่าเมนไทยแลนด์นี้ไม่ได้ลำบากเลย ถ้าเผื่อเขามาเล่นด้านล่าง เพราะว่าพื้นที่ด้านบนตรงนี้เขายืนได้ง่ายนะครับ อีกด้านหนึ่งครับ แฟบเปิดงานมาแล้ว เอาโอเคครับ ร่วงลงมาแล้วระเบิดที่ลอยไปซ้ำมีหรือเปล่า
หูยจะชุบได้ไหมครับเอโอกิน็อกอยู่ด้านหน้ามิสเตอร์แฟงปาสโมกเตอร์ไปด้วยครับ แล้วหลบมาแล้วเอ็กโคซิตน็อกธนาดลได้ครับจังหวะจะ
เฮ้ย
move เข้ามาแล้วดักแมนซ้ำให้แล้วฟอลโล่ต่อฟอลโล่ลงมาโดนไหมโดนด้วยก็แต่ยังไม่น็อกอีกหนึ่งครับโอ้โหทีไฟ
เฮ้ย
เสียค่าพื้นที่หนึ่งคนเลย
ค่าผ่านทางนะตรงนี้นะครับผม แต่ว่าคนเก็บนี่อยู่ไกลไปหน่อย ได้แค่1คิวครับ เรสซีเองก็ยังชุบกลับมาได้เป็น4คนอีกครั้งหนึ่ง อยากจะดันลงไปอะแต่ว่าไม่รู้จะดันยังไงดีให้รอดตัว แต่วงก็บังคับเหลือเกินครับตอนนี้มาเริ่มชิดหลังแล้ว มีรถหรือเปล่าครับ แต่พอโบโดน นิดเดียวเม็ดเดียวไม่อยากอยู่ต่อแล้วครับตรงนี้ใครครับคอยเขาไปเรื่อยๆครับแดดถูกเคาะไปได้มาเอากิโดนไปอีกหนึ่งและมีสแฟรงค์ล้มลงไปกับพื้นหายเอาไปเรียบร้อยโดยฮาคายปิดงานครับโอ้โห New Generation Esport ครับขึ้นมาเป็น9คิวแซงไปอันดับ1เรียบร้อยแล้วครับ
เอาแล้วก็ดูครับตรงนี้ฮะ New Generation Sport จะถึงแชมป์หรือเปล่าเกมนี้แล้วดู Explosive พยายามยิงสแปมให้รถระเบิดนะครับ กดดันทีไฟจัดๆเลยตอนนี้แต่ว่าเป็นโลสนันบายน็อกเข้าโลสเตทไป
โอ้โห
หูแล้วฮาใครรอจะแจมอยู่แล้วด้วยครับทางขวาครับ
เอาล่ะ2ทีมครับที่มีลุ้นจะจัดเลยตอนนี้ครับและระเบิดจากทางหัตวัฒน์ก็ไปหยุดแดดบลูทำให้เขาน็อกลงไปนะยังไม่มีอะไรแน่ๆนอนๆครับมันงีเองก็วิ่งนอกวงมาแบบเจ็บแสบเหมือนกันระเบิดลูกที่2ไปตรงกลางและสวนกลับมาได้เพียงแค่21
โฮ
damage เท่านั้นครับ
เอาละสิดึงกันก่อนนะครับหาใครครับล็อกให้เพื่อนดึงกันอยู่แล้วระเบิดส่งมาไหมหรือเป็นสโมคครับผมดูครับเอ็กโคซิต โอ้กลายเป็นว่าตอนนี้ MNH ดูจะได้เปรียบนะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่า
ล้อม
ใช่ล้อมไม่ให้เข้าวงมาได้นะครับด้านหน้าครับสองทีมเอาโหแล้วโลสแนนไมล์มายิงด้านบนฟรีไปหนึ่งและโลสนั้นตูต้องหลบก่อนโอ้โหแล้วสเตทมาสติลคิวหาใครไป
เอ้าฟรี ฟรีอีกเอ้ยยัง โอ้ขโมยไปต่อหน้าต่อตาครับเขาบอกว่าเราลำบากอยู่นะขอคิวมาให้เราเถอะเดี๋ยวถอนไฟครับยังคงต้องยิงกับทาง NGE ต่อไปส่วนเมย์ไทยแลนด์เนี่ยมูฟรีจากด้านบนค่อนข้างเยอะครับ มีโอกาสเก็บไก่เยอะมากเหมือนกันนะเท่าที่ดูตอนนี้
ถูกต้องเลยนะครับแล้วพื้นที่กำลังจะเข้าวงด้านหน้าโล่งจัดเลยนะครับ โอ้โหเล่นยังไงดีครับ อยู่ high ground ก็จริงครับดูฮะโรสนันไมพยายามจ่าย damage อยู่ ส่วนทางทีไฟเองก็น่าจะอยู่ต่อได้นะถ้าไม่เปิดมุมมายิงนะครับ
ก็ต้องดูกันต่อไปครับตรงนี้ว่าจะไปเล่นหลังกองฟางไหนนะมีอยู่เยอะเหมือนกันครับแต่ถ้าเผื่อวิ่งลงไปทิ่มเลยฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นผลประโยชน์มากๆให้กับอีกทีมก็ต้องรอดูก่อนครับว่าจะสามารถรอดตัวไปได้หรือเปล่าในวงเฟส8นี้ครับ
โห Jacob ตัดสินใจวิ่งเข้ามาก่อนนะฮะในวงครับเจ็บพอสมควรเลยนะฮะแล้วโรสนันไมมุมเปิดยิงไหมยิงไม่ยิงระเบิดนำมาก่อนเลยครับโอ้โห
เอาแล้วสิแล้ววงก็บีบบังคับให้ต้องมาด้านล่างนี้ไม่ได้โดนเนตด้วยครับพยายามพลิกมุมเช็คกันอยู่ถ้าน็อกข้างบนนี้บอกเลยว่าหายนะ
เอาฮูระเบิด Jacob ทำงานแล้วครับผมไป
เฮ้ย
double knock มาแล้วระเบิดของโรสนันไมไปน็อกแฟบได้ตอนนี้
เอา
MITH จ่าย option ดีจัดๆเลยแล้วโรสนันไมโรสนันไมเห็นอยู่โอ้โหดักแมนมา
โอ้ยละคร
cover น็อกวานยีได้ MITH on fire จัดๆแล้วปิดไปเลย Jacob
แล้ว
triple kill ครับ
คนเดียวเท่านั้นครับตอนนี้ Jacob โดนสวนกลับมาครับน็อกมา1 3 ต่อ 1 แบบนี้น่าจะโถมต่อทันทีเราเบิดมาแล้วครับเอโกซิตครับบอกว่าไม่ให้รอดไปได้ง่ายๆพยายามช่วยกันปาโถมเข้าไปครับลูกแรกไม่เป็นไรลูกที่2นั้นหายออกจากเกม Made in Thailand ขึ้นมาอันดับที่1ของตารางสำเร็จครับ
โอ้ 9 kill นะครับผมโอ้โห ต้องดูเลยครับจังหวะ
High, high, high. Lately I've been high.